เป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างบนเวที
อลังการเนาะภาพที่มองจากบนเวทีลงไปเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยด้วยแฟนคลับของทั้งสี่บ้านด้วยเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ที่ทำให้เราได้ร่วมงานกับแบบหลายๆคู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้แฟนคลับมาหากันเยอะมากเลย
ชาลอตล่ะคะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ เพราะว่าตอนที่เอ่อตัวไฮโดรลิกพาขึ้นไปเห็นวิวของทั้งไอคอนสยาม แล้วก็วิวของแฟนๆรวมถึงแท่งไฟคือสวยงามมากๆ แล้วก็รอลุ้นว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงเนี่ยจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ค่ะ ก็อยากให้เปิดกล้องเร็วๆเหมือนกันค่ะ
เพราะหลายๆคนก็แบบมองว่าขนาดวันเปิดตัวยังอลังการขนาดนี้แสดงว่าซีรีส์ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ดูก็คือแบบน่าจะแบบไม่ผิดหวังอะไรเงี้ย ความคาดหวังตามมาแล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นอน ก็ด้วยทีมด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่ตั้งใจมากๆรวมถึงเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจที่เขารับฟังเสียงแฟนคลับแฟนนิยายด้วยสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้ว่ามีแฟนนิยายที่รอดูค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างของเรา
ในเรื่องนี้มันยากง่ายยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ยากง่ายหรอสำหรับหนูหนูว่าไม่ง่ายไม่ยากแล้วล่ะ เพราะว่ามันจะได้รวยแล้ว
<laughs>
เพราะว่าเราเราผ่านอะไรที่ยากมากๆมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยด้วยตัวเรื่องเราว่ามันมีเสน่ห์ในในเรื่องของ ยูริที่ปกติเวลาเราเล่นด้วยกันจะเป็นดราม่าไปเลย เป็นแอคชั่นไปเลย หรือว่าไม่ก็แบบ ส่วนมากจะดราม่าทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีความ relax comedy แล้วก็ ความฟุ้งของความเป็นยูริที่จะเสิร์ฟแฟนๆด้วยเลย
อันนี้คือเหมือนอิงฟ้า happy เป็นพิเศษที่ได้เล่นเป็นคนรวยสักที
เพราะว่าหนูแบบอุ๊ยตอนที่เขาถ่ายไปถ่าย teaser อะค่ะ แล้วเราได้เห็นรถที่เราขับในเรื่องก็คือเป็นซุปเปอร์คาร์สีเหลืองเนี้ยเราแบบโอ้ยสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยสักทีเนาะอยากรวยแล้ว
อยากรวยแล้ว
แฟนๆแซวเยอะเหมือนกันนะได้เล่นเป็นคนรวยใช่ไหมแฟนๆก็แซวเยอะ
สมใจ
อะไรนะคะ
แฟนๆก็แซวเยอะเหมือนกันอิงฟ้าได้เล่นเป็นคนรวย
แฟนๆแซวเยอะเหมือนกันได้เล่นเป็นคนรวย
แฟนๆภาพยนตร์ก็รอติดตามอีกหนึ่งบทบาทของเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิดทางอีกอีกอีกทางหนึ่งที่ดี เพราะว่าเหมือนแฟนภาพยนตร์เราก็ไม่ได้มีแต่สายยูริอย่างเดียว จะได้ดึงแบบกลุ่มคนอื่นๆหลายๆวัยมาดูเรื่องนี้ด้วย
อย่างชาลอตล่ะคะในเรื่อง character เป็นยังไงบ้าง
character ก็จะคล้ายๆตัวจริงเมื่อก่อนค่ะจะเป็นคนโก๊ะๆแบบเอ่อเขาเรียกว่าขี้แซวโก๊ะๆกวนๆหน่อยค่ะ แล้วก็เหมือนไปเป็น ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาหรือว่าจะไปเป็นเขาเรียกว่า สร้างปัญหาให้เขาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูว่าตัวสร้างปัญหาเนี่ยจะทำให้บอสตกหลุมรักได้ยังไง
อ่า
เชื่อว่าน่าจะแบบมีการฟาดฟันกันเกิดขึ้น แต่ว่าด้วยฟาดฟันกันด้วยแบบไม่ได้โหดอะค่ะน่ารักน่ารัก
แสดงว่าจะเน้นแบบเป็นลักษณะ comedy ป่ะ comedy โรแมนติกอะไรเงี้ย
อาจจะ comedy แต่ว่าไม่ได้มากค่ะ แต่ว่าหนูว่าความฟุ้งของความเป็นยูริหญิงๆน่าจะมีมากๆเลยล่ะค่ะในเรื่องนี้ด้วยด้วย location ด้วย
ค่ะอย่างซิงเต้นนำที่ปล่อยไปก็ ล้านวิวแล้วที่เรียบร้อย
ใช่
ไม่ห่วงไม่ห่วง production เพราะว่าจาก teaser หรือ trailer ไปเห็นของทุกบ้านก็รู้สึกว่ามันมันสวยมากเหมือนแบบจากนิยายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนภาพมันฟุ้งเหมือนเราอยู่ในภาพความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็รอรอดูเลยค่ะ
คือเราเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วแหละเรื่องนี้มันมีเสน่ห์ยังไงบ้างที่แบบแตกต่างจากเรื่องก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะห้ามพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละค่ะหนูรวยแล้ว <laughs> แม้กระทั่งเอ่อซีรีส์ยูริที่ที่เล่นเล่นได้เล่นด้วยกันเนี่ยเราก็จะสู้ชีวิตตลอดเลย จะมีความแบบ สู้ชีวิตเรื่องครอบครัวบ้าง เรื่องงานบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสักทีที่เราแบบเขาอยากเห็นเราในมาดของความโก้ความ smart เป็น
อ่า
ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แฟนคลับเรารอคอย
อืมคุณว่าต้องปรับลุคตัวเองยังไงบ้างไหมคะเรื่องนี้
เป็นอิงฟ้าเลยค่ะ
อ่า
อิงฟ้าเลย คือไม่ได้เป็นในเรื่องความรวยนะ <laughs> เป็นในเรื่องความเป็น ซี อี โอ เรื่องนี้เราก็แบบความที่เราอยู่องค์กรมิสแกรนด์อยู่แล้ว เราเป็นผู้จัดการกองอะไรเงี้ย ก็เอาความ smart ตรงนั้นมามาใช้ในเรื่องนี้ได้ค่ะ
คือเรามีความเป็นบอสอยู่ในเรื่องนี้
ก็
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตั้งแต่ที่ทุกคนเห็นแล้วเขามีความแบบเป็น ซี อี โอ working woman อยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วในเรื่องนี้พอดีตรงที่ว่าเขาได้เหมือนได้เล่นเป็นตัวเอง รวยก็รวยของจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
เราตื่นเต้นกับเรื่องนี้ไหมหลายๆคนก็แบบนี่ขนาดยังไม่ได้ถ่ายทำยังไม่ได้เลยคนยังแบบว่าฮือฮาขนาดนี้เลย
ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนได้ไปเจอเพื่อนด้วยค่ะเหมือนเราไม่ได้ถ่ายกันแค่สองคนหรือว่านักแสดงแบบยิบยิบย่อยๆแต่นี่คือ เชื่อว่าวันมีมีแน่นอนที่แบบหนึ่งวันแปดคนเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รอลุ้นความวุ่นวายแล้วก็ความน่ารักของทั้งสี่คู่ค่ะน่าจะมีเพื่อนขึ้นมาอีกเยอะเยอะเลยค่ะในเรื่องนี้
อ่า เพราะว่าอย่างเห็นบอกว่าแต่ละคู่ก็จะมีไปตอนของคนอื่นๆด้วยใช่ไหมคะแจมแจมกัน
ใช่อาจจะมีอย่างที่ผู้กำกับบอกเลยอาจจะมีข้ามเคมีของแต่ละคู่มันอาจจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์
อ่า เออ
ให้แฟนๆได้ดู
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็รู้สึกแบบไอ้นี่เนาะแบบ on air ช่องเจ็ดด้วยค่ะวันเสาร์สองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ เป็น เป็นช่องที่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะแล้วเราวันนี้จริงๆ
อ่า
feel วันนี้หนูดูใน YouTube เหมือนเจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยอะแล้วก็เออเหมือนได้ย้อนวัย
ตอนเด็ก
แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันยังไม่มียูริ
อ่า
ที่ที่จะได้ฉายทางช่องเจ็ดเราว่าแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ที่ดูช่องนี้ประจำเปิดช่องนี้ประจำก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นค่ะ
อย่างวันนี้เรามาเจอกันแปดคนหลังเวทีเป็นยังไงบ้างคะให้เล่าให้ฟังหน่อย
ๆเราเริ่มเราเริ่มคุยกันแล้วค่ะหมายถึงว่าเริ่มแบบเมาส์มอยคุยกันสนุกสนานเจอกันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยจากที่วันแรก
อ๋อ
ๆจะแบบสวัสดีสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มละลายพฤติกรรมไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
จบเรื่องนี้ก็น่าจะ โอ้กลมเกลียวกันอยู่มั้งคะ
แต่ละคนก็มี character แตกต่างกันอย่างเงี้ย อย่างอย่างฟรีนเบคเองเขาก็จะน่ารักเขาก็จะแบบว่ามีความเป็น shipper อยู่ในตัวสูงมากชอบแซวคู่อื่นอย่างงี้ใช่
อ่า
ส่วนแบบพี่เปิ้ลน้องมิ้นเขาก็จะมีความแบบว่าเอ่อชวนคุยเก่งอะไรอย่างงี้ แล้วก็น้ำหนึ่งกับเนยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบน่ารักของเขาที่ ที่เราเรามาเจอกับพวกเรา englot ก็เนี่ยค่ะ มันก็มีความหลากหลาย character แตกต่างกัน
แต่เราสองคนเหมือนเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ
มันไม่ใช่ นี่นี่นี่
มันมันมีเส้นบางๆแบบว่าเหมือนเราแก่หรือเปล่า
นี่นี่ อุ้ย
แต่เหมือนแบบทุกคนก็จะมีความแบบว่า โอ้ยพี่ทุกคนจะติดเรียกพี่นำนำว่าพี่ทั้งที่จริงๆก็มีที่อายุเท่ากันด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เป็น
อ่า อ่า
character ไป
เห็นแฟนโปรเจกต์ของเราไหมคะที่ล่องมาทางน้ำสมเป็นเรื่องนาที
ดีละค่ะที่เขาไม่ว่ายน้ำมาเพราะว่า
อ่า
ชอบทำอะไรแบบยิ่งใหญ่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากแบบลูกแม่แพ้บ่ได้เนาะเราก็ลุ้นอยู่ลูกแม่แพ้บ่ได้ก็มีทั้งแบบน้ำแล้วก็มีทั้งโปรเจกต์บนเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลุ้นอยู่ว่าเอออย่าไม่ต้องถึงขั้นว่ายน้ำข้ามกันมานะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
น่ารักค่ะน่ารัก
แล้วชาลอตล่ะคะพอเห็นแบบนี้แบบรู้สึกไงบ้าง เหนียวแน่นมากเลยแฟนเราแฟนคลับเรา
คู่เราก็จริงๆก็สามปีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่สี่แต่ก็ยังคงแบบเหนียวแน่น แล้วก็ยังมีแฟนคลับที่เอ่อเพิ่งมาตามเราครั้งแรกหรือว่ามาเจอครั้งแรกเขาก็รู้สึกดีใจที่ที่ได้มาเห็นพวกเราแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอซีรีส์ on ก็คิดว่าน่าจะแบบว่าครอบครัวน่าจะใหญ่ขึ้นครอบครัวโฟอีจะใหญ่ขึ้นด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมี fan meet ที่เมื่อกี้ทางผู้บริหารบนเวทีพูดไปก็รอเยี่ยมชมกับแฟนคลับทั่วประเทศค่ะ
อาฝากค่ะรอติดตาม
ได้ค่ะ ก็ฝากนะคะพวกเรา englot ฝากเรื่องนทีร้อยเล่ห์ไว้ด้วย เห็นพวกเราได้เล่นกันบ่อย อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความต่างไหมสำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าต่างอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เรื่อง production เออเนาะ
บอส เออ บอสมาแล้วบอสมา
เขาไม่ได้ไปบ่ายเราเขาไปบ่าย
อ๋อ โอเค
เขา
เรื่อง production
บอสมาแล้ว
เรื่อง production เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็เราก็เต็มที่มากๆ แล้วก็นักแสดงทุกคนเรื่องนี้เราดีใจที่ซีนได้ ดีใจดีใจที่ได้มาเจอกันค่ะ ค่ะ
ชาลอตล่ะคะฝาก
ก็ฝากนทีร้อยเล่ห์ด้วยนะคะ อิงล็อตนะคะอโปแล้วก็ชลดานะคะ แล้วก็ยังมีอีกสามคู่ก็จะเป็นเอ่อวิวาวิวาปัตตภีเสน่หาวายโย แล้วก็โซ่รักอัคนีอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขอขออนุญาตอิงฟ้าอีกเรื่องนึงได้ไหมขออนุญาตชาลอตด้วยเนาะเรื่องโตโน่ค่ะเพราะด้วยความที่บอสพี่ณวัฒน์อะสัมภาษณ์มาแล้วแหละว่าแบบแบบ
จ้ะ ได้ค่ะ
อ่าพี่เขามาก่อน
มีการเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบต้องถ่ายใหม่
พี่เขาก่อน
คือจริงๆสำหรับหนูว่าหนูแยกแยะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็เราเชื่อว่าดาราศิลปินทุกคนก็มีความเป็นมนุษย์แหละทุกคนมีมีมีความผิดพลาดกันได้ ซึ่งถ้าถามตัวหนูเองก็คงจะไม่ไปตอกย้ำหรือว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเฮ้ยไม่โอเคนะหรืออะไรเงี้ยก็เคารพการตัดสินใจของของพี่เขาซึ่งเราก็มาทราบเมื่อไม่นานนี้ว่าแบบเออพี่เขาถอนตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ขอก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
มีส่วนต้อง reshoot เยอะ
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ ประมาณหนึ่งแล้วก็จะต้องเหมือนกับว่าเอ่อมาฟื้นเคมีกับนักแสดงที่มาเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็ ก็มีนิดนึงค่ะ
แต่ว่าไม่กระทบคิวเอิงฟ้าใช่ไหมคะ
อืมกระทบคิวไหมอาจจะมีเพิ่มค่ะ มีเพิ่มวันขึ้นมา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้ว ก็ก็ก็ปรับกันไปอะไรเงี้ย
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าแบบมีการได้คนที่มาแทนโตโน่หรือยัง
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วแล้วก็โอเคค่ะ
ได้แล้ว
ก็หนูเชื่อว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา มันฟ้าหลังฝนทุกอย่างมันจะสวยงามเสมอแล้วก็เวลาที่เราแบบมีการเปลี่ยนนักแสดงก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนอะเหมือนเราเราผ่านหลายโปรเจกต์ที่แบบมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เชื่อว่ามันจะออกมาดีด้วยความตั้งใจของเราด้วย
ในส่วนของอิงฟ้าเข้าฉากกับโตโน่บ่อยไหมคะในซีนของเรา
ก็บ่อย เพราะว่าจริง ๆ พี่เขาก็เป็นนักแสดงหลักอีกหนึ่งท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บ่อย
ก็คือแบบเรื่องการถ่ายซ่อมต้องถ่ายใหม่อิงฟ้าก็เข้าใจจุดนี้ใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจค่ะ แล้วก็ อืม ก็เข้าใจที่พี่เขาแบบเลือกที่จะถอนตัวด้วยเราเราเข้าใจทุกๆฝ่ายค่ะ
ในส่วนของรายละเอียดอะไรที่ทางช่องจะออกมาชี้แจง
วันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ ทุกคนในกองก็รู้สึกเห็นใจ แต่ว่าทุกคนก็ต้องก้าวต่อไปทำงานกันต่อไป ด้วยการแก้ปัญหาแต่เราขอชื่นชมกองที่ทุกอย่างจัดการได้รวดเร็ว แล้วก็ปรับอะไรกันได้แบบเร็วมากๆรวมถึงชื่นชมนักแสดงที่มาแสดงวันนี้ด้วยที่เขาแบบทำการบ้านหนักมากเพื่อที่จะมา reshoot กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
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 ะ
น้องชาลอตขอบคุณ